มุกทอย นักแสดงค่าย GMM ยี่สิบห้า ตอบสถานะความรักค่ะ เปิดตัวอีกคู่แล้วล่ะค่ะสำหรับทอยและมุกไม่ต้องแอบเผยครั้งแรกเป็นแฟน ฝ่ายหญิงนั้นมีช็อกเผยเหตุพบรักแมนๆเป็นก็ยอมรับพระเอกนางเอกรุ่นน้อง หลังถูกจับตาความสัมพันธ์มาได้สักพักหนึ่งแล้วล่ะค่ะสำหรับคู่ของทอย และทางด้านของสาวมุก ล่าสุดทั้งคู่มาร่วมงานแถลงข่าว GMM ยี่สิบห้า ที่เซ็นทรัลเวิลด์และพร้อมให้สัมภาษณ์คู่กันเป็นครั้งแรก ยอมรับแบบตรงๆเลยแหละค่ะว่ากำลังศึกษาดูใจกันอยู่ อยู่ในสถานะแฟนแล้วนั่นเอง แหม่ช่างเป็นโรแมนติกที่แมนสุดๆไปเลยล่ะค่ะ